ลาดอกนางเอ๋ย คันใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกะดันฮอด สายตาต้องหน่วยแก้วในถ้ำสิค้นหา ฟ้าบ่ล่มดินบ่ม้าง อีสานบ่ฮ้างทางบ้านบ่เป็นดง ฮอดมื้อดียังคงสิต่าวคืนดอกเมือบ้าน ว่าแต่เจ้าหล้าน้อยยังคอยถ่าอ้ายหรือบ่ หรือว่าพ้อชู้นอนซ้อน แล้วลืมอ้ายผู้อยู่หลังคำเอ๋ย
ครับผมเพิ่นว่าไก่3 เดือนพอฆ่า ม้า 3 เดือนพอขี่ งัวควาย 3 ปีได้ลูก เอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อำเภอซำสูงนะครับผม จังหวัดขอนแก่น อยู่บ้านกระนวนพี่น้องครับผม แหล่งควายงามอีกแล้ว มื้อนี้อยู่กับน้องบีมเล่าเด้อพี่น้องเด้อครับผม ควายเล่ามื้อนี้บักชนิดที่ว่าผู้ใดเบิ่งแล้วนี่คันบ่ซื้อสิเสียดายมากเลย หลายบ่หลาย มื้อนี้ประมาณ 20-30 ตัวแล้วพี่น้องอยู่ในคอก เดี๋ยวไปพ้อกับเจ้าของควายเลยครับผม เอาสวัสดีน้องบีมครับผม
สวัสดีจ้า
น้องบีมมีจักรายการครับมื้อนี้
มื้อนี้มีห้าโต ห้ารายการกันเลยจ้ะ
มีห้ารายการครับผม เบิ่งรายการแรกนะครับบัดนี้ จ้ะ รายการแรกที่จับอยู่นี่ครับผม เป็นจังไดครับนี่
โตนี้เป็นแม่สาวจ้ะ ลูกสาวของพ่อเก้าเจริญจ้ะอายุได้
ครับ
25 เดือนจ้ะ
ครับ
กับความสูงอยู่ที่ 142 บวกลบจ้ะ
ครับ
สาวพร้อมผสมเลยจ้ะ
ครับผม
เป็นสัดแล้วรอบนึงจ้ะ แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่ทันได้ผสมจ้ะ
ครับ
เพิ่นรอแข้วอีกคู่สองขึ้นอยู่จ้ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นได้คู่หนึ่ง
ครับ บัดที่นี้ราคาได้ครับบัดนี้
ราคาเปิดไว้ 65,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
ครับผม 65,000
แม่นจ้ะราคาก็ต่อรองกันได้คือเก่าจ้ะ
ครับผม ครับผม บัดที่นี้เบอร์โทรศัพท์นะครับ
เบอร์โทร 082-679-1523 จ้ะ
ครับผม เบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์เดียวกัน
แม่นจ้ะ
ครับผม อ่ะ ที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดพี่น้องครับผม หลังจากเฮาได้ข้อมูลแล้ว ว่าควายตัวนี้เป็นลูกของ
เก้าเจริญจ้ะ
ลูกเก้าเจริญ เป็นควายสาวพี่น้องครับผม ควายสาวพร้อมผสม แต่ว่าเราเป็นสัดมาเทื่อหนึ่งแล้ว
แม่น
ผู้เฒ่าเขาเจ้ายังบ่ผสม เพราะว่าหนึ่งคืออายุยังน้อยอยู่ เขาเจ้าว่ารอให้มันเป็นอีกรอบหนึ่งแม่นบ่ครับอ๋อ
แม่นจ้ะ
บัดที่นี่น้องบีมก็เลยไปขอแบ่งเพิ่นมา
แม่นจ้ะ
ครับผม ความยาวมันคือยาวคักแท้น้องบีม ยาวคักเนาะ
ยาว
ป๊าด พี่น้อง
เป็นสายเพชรอุดร สูง 147 พุ้นจ้ะแม่
อ๋อ เกิดจากแม่สูง 147
แม่นจ้ะ
โอ้ พี่น้องครับผม เราเกิดจากแม่สูง 147 บัดที่นี่สถานะเรานี่คือหมายถึงว่าเราเพิ่งอายุได้ 2 ปี เราสูง 143 แล้ว
แม่นจ้ะ
42 43 แล้วพี่น้องครับผม โอ้ ความสูงก็ยังสามารถไปต่อเด้อพี่น้องเด้อครับผม แม่นจ้ะ ความยาว ยาวคักอีหลีควายตัวนี้นะครับผม ความยาวได้สัดได้ส่วนพี่น้องครับผม ความสูงก็ได้นะครับผม เราเพิ่งได้ 2 ปีนะครับ สีดอกเหล้าเขาออกงามพี่น้องครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำ ควายตัวนี้ได้ หนังหนาซาใหญ่ เขาบอกว่าอ่างสำเภาเล่าปลาคอ ข้อปลาเข็งได้หมดพี่น้องครับผม หัวเป็นหัวหมอทองพร้อมเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ขวัญเล่าพี่น้อง โอ้ย ขวัญงามนะ ขวัญเด่นนะครับผม อัตลักษณ์ชัดเจน หน้าเอิกเราคือใหญ่แต่เฮ้ยนี่ล่ะเขาว่า โอ้ย ไหล่หน้ากว้างแฮงเนาะน้องบิม
แม่นจ้ะ
ครับผม แข้งขาเล็บ เล็บงาม ราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ ราคานี่เปิดไว้ให้ต่อรอง
ต่อรองกันได้สุดโตจ้ะ
ครับผม ต่อรอง คันต่อบ่ได้อย่าซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
<laughs> เอาเป็นว่าต่อรอง เปิดให้ต่อรองพี่น้องครับผม ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลได้เบิ่งควายงามของน้องบิม อยากได้ไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อ ควายตัวนี้เก่งมากเลยเนาะ
แม่นอนาคต
ครับผม
ได้ 150 แน่นอนจ้ะ บีมว่า
อ๋อ อนาคต 150 เพราะว่าถามผู้มีประสบการณ์ควายงามพี่น้องว่าความสูงลาวว่าน่าจะไปต่อได้เนาะน้องบีมเนาะ
จ้ะ เพราะว่ายังเป็นควายสาวน้อยอยู่จ้ะ
เล่าปากคอนี่แหมพี่น้องครับผม ให้เบิ่งคำว่าเล่าปากคอเด้อพี่น้องเด้อ คอนี่ครับผม คอปลาเข็ง บัดทีนี้ความยาวเนี่ยมันได้พี่น้องครับผม เป็นควายสองห้อง เขาเจ้าพี่น้องลองหลับตาเบิ่งว่าความยาวของควายแม่นี่ คันผู้ปากเป็นสิมักเว้าแต่ว่าความยาวส่ำกันกับรถไฟ พ่อเลี้ยงภูเม็งบ่ว่าคือหมู่ดอกพี่น้อง ยาวส่ำกันกับผ้าผะเหวดพุ้นละ ยาวกว่ารถไฟพุ้นละบัดเนี่ยครับผม บรรทัดหลังพี่น้องครับผม ตรงดีขนาดเลย สันหลังปากบูนี่ใส่ได้เลยพี่น้องครับผม โอ้ สมสัดสมส่วนนะครับ เป็นควายสาว อายุได้ 2 ปี
แม่นจ้ะ
2 ปีจักเดือนก่อครับ
อายุได้ 25 เดือนนะจ้ะ
โอ้ 2 ปีเดือนหนึ่ง ได้ 25 เดือน
แม่นจ้ะ
ป๊าด คือเก่งคักแท้พี่น้องครับผม เรื่องลำโคงลำคิงเล่าแข้งขาพี่น้อง ควายตัวนี้ได้เลยพี่น้องครับผม จัดอยู่ในประเภทสายประกวดเลยเด้เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม ได้สัดได้ส่วนพี่น้อง ตางามเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งด้านท้ายพี่น้อง หลังจากที่เฮาเบิ่งลำคิงเดี๋ยวให้พี่น้องเห็นด้านท้ายจักหน่อยว่าท้ายเป็นจังไดพี่น้องครับผม ผู้ใดเคยเห็นท้ายบักนาวตัด พี่น้องมาเบิ่ง อันนี้เป็นท้ายบักส้มโอตัด ใหญ่คักอีหลี หางลามหางลึกนะครับผม สวาบสวงเต็ม ซี่โครงจับสูง เหลียวเบิ่ง บุ้ย สมูทมากเลย ส่ำกันกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าพี่น้อง แข้งขาลำคิง ราคานะครับ สมน้ำสมเนื้อ เบิ่งสันจมูกลาว คันผู้ใดซื้อไปเพิ่มเงินอีกจัก 2,000 เด้อพี่น้อง ค่าลาวไปเสริมดัง <laughs> ลาวเสริมดังมาบ่นะ โอ้ย คมอีหลีพี่น้องครับผม อันนี้เว้าไปแน่แง่กันไปนำพี่น้อง ให้มีอรรถรสในซื้อการซื้อขายเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่ต้องไปซีเรียสครับผม อยากได้ควายงามๆ อยู่ใกล้อยู่ไกล สนใจให้โทรมาหาน้องบีมลาวโลด ผู้ใดได้ตัวนี้ไปรับรองว่าบ่ผิดหวังเนาะ น้องบีมเนาะ
แน่นอนจ้ะ
โอ้ย เก่งครับ ควายตัวนี้เก่ง เป็นควายสาวพี่น้องครับผม เอากะฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดซื้อไปก็จั่งไปหาพ่อดีๆ ทับเอาเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม ควายเก่งๆ แบบนี้ โอ้ หายาก เอาครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับ พี่น้องเห็นตอนจูงออกมา พ่อเลี้ยงภูเม็งนึกว่าจิงโจ้ มันคือใหญ่แฮงแท้น้องบีม สูงหลายปานใดครับเนี่ย
ตัวนี้เพิ่นสูงอยู่ที่ 139 บวกลบจ้ะ
สูง 139 บวกลบพี่น้อง ป๊าดโถ ลาวเป็นลูกผู้ใดนี่
ลาวเป็นลูกของกล้วยหนองบัวจ้ะ
ลูกกล้วยหนองบัว โอ้ เชื้อสายดีตัวนี้เนาะ ครับผม ความสูงได้ บัดทีนี้สถานะลาวเป็นจังไดครับตอนนี้
สถานะตอนนี้เพิ่นเป็นสาว
ครับ
ท้องแรกจ้ะ
สาวท้องแรก
แม่นจ้ะ
คันว่าท้องแรกนี่ท้องกับผู้ใดก่อครับ
ท้องกับเจ้าซันจ้ะ
ท้องได้จักเดือนแล้วกับเจ้าซันนี่
ท้องได้ 2 เดือนแล้วจ้ะ
รับประกันท้องเนาะ
แม่นละจ้ะ รับประกันท้อง รับประกันตำหนิเลยจ้ะ
ครับผม รับประกันท้อง รับประกันตำหนิพี่น้อง โอ้ ควายตัวนี้งาม ราคาว่าไว้หลายปานใดก่อนนี่
ราคาเปิดไว้บ่หลายจ้ะ เปิดไว้ 39,000 บาทจ้ะ
เอามาบ่เป็นตาสั่งแต่พี่น้องราคา โอ้ พ่อเลี้ยงภูเม็ง 39,000 ว่าติครับ
แม่นจ้ะ ราคานี่ก็ต่อรองกันได้คือเก่าจ้ะ
แม่นพี่น้องครับผม อันนี้ควายงามเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม รายละเอียดเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ควายตัวนี้สูง 139 เป็นลูกของ
กล้วยหนองบัว
กล้วยหนองบัว แล้วที่นี่ผสมกับเจ้าสั้นควายยักษ์ของ ส.สมัยฟาร์มไว้ติครับนี่
แม่นจ้ะ
ป๊าด ได้ 2 เดือนรับประกันท้อง
แม่นจ้ะ รับประกันท้อง
รับประกันท้อง รับประกันตำหนิ แข้งขาลำคิงพี่น้อง ควายตัวนี้ ขายในราคา 39,000 ผู้ใดได้ฟังราคาหายใจบ่ทั่วท้องแน่นอนพี่น้องครับผม ผู้ใดเป็นโรคหัวใจห้ามฟังผู้เดียว เอิ้นหมู่มาฟังนำเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม โอ้ย ควายตัวนี้เป็นตาเอาพี่น้อง หน้าเขางามนะครับ หน้าเขากลาง เขาตากดี ตาจอมไข่ เล่าปลาคอนะครับผม ควายตัวนี้ได้หมดเลย โอ้ ครับผม บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห้างเลยพี่น้อง ควายตัวนี้คือสมสัดสมส่วน แล้วก็เรื่องราคาเนี่ยพี่น้องครับผม หม่องมันคักเนี่ยครับผมเนาะ ครับผม มีขวัญทูนเข่า ขวัญท้าวนางจ๋าเด้อพี่น้องเด้อครับผม ขวัญหาบเงินหาบทอง ขวัญพญานางแท่นนะครับ ตามที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบิ่งแล้ว ควายตัวนี้ถือว่าได้สัดได้ส่วน แข้งขาลำคิง เบิ่งความยาวของควายแม่นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นควายสาวท้องแรกติครับนี่
แม่นจ้ะ ควายสาวท้องแรกจ้ะ
ควายสาวท้องแรก ป๊าด พี่น้อง ความยาวแม่พี่น้องครับผม ผู้ปากเป็นว่ายาวส่ำกันกับผ้าผะเหวด มันเป็นของแท้อีหลีน้องบีมเนาะ ครับผม ความสูงก็คักพี่น้องครับผม ความสูงสูง 139 รับประกันไว้ 138 หางเป็นพวดตั้งแต่กลางหางพี่น้องครับผม ลำคิงดีขนาด พี่น้องเคยเห็นควายอันนี้บ่ครับผม ฮินดูบราซิลนี่พี่น้องนี่ <laughs> บ่อนผสมกับงัวมาติหางคือคักคือแน่แท้ ป๊าดตัวพี่น้องครับผม เดี๋ยวให้ไปเบิ่งด้านหางด้านท้ายจักหน่อย พี่น้องเบิ่งด้านท้ายพี่น้องครับผม เพราะว่าหางเราเก่งนะครับ ท้ายสวยเลยควายแม่นี่พี่น้องครับผม เป็นควายสาวลูกของกล้วยหนองบัว
แม่นจ้ะ
ครับ ผสมกับเจ้าสั้นไว้ กับเจ้าสั้นไว้ได้ 2 เดือนพี่น้องครับผม เสื้อสายเขาดีเขามีเด้อพี่น้องเด้อ ควายตัวนี้เอกสารครบเนาะน้องบีมเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม รับประกันตำหนิทุกอย่างพี่น้อง หน้าเขาเบิ่งหัวโหนก อันนี้แหละครับว่าหน้าบายศรี หน้ายกอกเป็ดพี่น้องครับผม เป็นควายสองอ่องป้องขาดำ กำไรขาดขาพี่น้องซื้อไปสิมีกำไรตั้งแต่ออกจากคอกน้องบีมรับรองแน่นอนพี่น้องครับผม ฝากพี่น้องไว้ ผู้ใดมีเงินมีทองพี่น้องครับผม เพิ่นว่าแก้วบ่ขัด 3 ปีเป็นหินแห่ มีพี่น้องบ่ไปแว่ 3 ปีเป็นคนอื่นพี่น้อง เขามาเอารถนี่เขาโทรมาต่อรองมาเอาเลยพี่น้องเด้อ มายกไปรถนี่มีแต่โตคักๆเลย เด็ดๆทั้งนั้นเลยมื้อนี้ พวดอ่ะ โอ้ย เราสิงตาน้อยเบิ่งกล้องพี่น้อง สะออนเนาะ ข้อใหญ่ๆหนาๆจังซี่
จ้ะ
เอาครับผม ฝากไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับเอาครับผม
จ้ะ
มาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผม พ่อเลี้ยงภูเม็งมามื้อนี้นึกว่าเขามาเบิ่งสนามประกวดควาย <laughs> มีแต่โตเด็ดๆทั้งนั้นเลย แม่มื้อนี้จังขนาดเลย บัดทีนี้ตัวนี้สูงหลายปานใดน้องบีมเนี่ย
ตัวนี้สูงอยู่ที่ 137 บวกลบจ้ะ
ครับผม บัดทีนี้เราเป็นลูกผู้ใดนี่
ตัวนี้เป็นลูกของพ่อเบิ่มพันล้านจ้ะ
ครับ
มีเอกสารใบหลอดครบจ้ะ
ครับ เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียจ้ะ
ครับ เป็นควายสาวติ
แม่นจ้ะ เป็นสาวฟันน้ำนมจ้ะ
อ๋อ เป็นสาวฟันน้ำนมอยู่พี่น้องครับผม ผู้ใดซื้อไปก็จั่งไปหาพ่อดีๆ ทับเอา คันพอถึงเวลาครับผม บัดที่นี่ราคาเด้บัดนี้
ราคาเปิดไว้ 37,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
เอา มันก็ถืกลงเรื่อยๆ แต่มันล่ำมวนไปหน้าตอนนี้พี่น้อง <laughs> 37,000 พี่น้อง กับลูกของพ่อเบิ่มพันล้านบัดนี้ครับผม
จ้ะ กับใบอายุ 17 เดือน
อายุ 17 เดือน ถือว่าเป็นสาวน้อยพี่น้องครับผม โอ้ย คันแม่นท่าก็เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์พุ้นละเนาะครับผม ถือว่างามคักควายตัวนี้พี่น้องครับผม ได้สัดได้ส่วน แข้งขาลำคิงความสูงครับผม เล็บก็ถือว่าเล็บงามพี่น้องครับผม ท้ายใหญ่พุ้นน่ะ ท้ายใหญ่ โอ้ย พี่น้องครับ สะโพกก็ถือว่าโอเคพี่น้องครับ พึ่งผายดีขนาดพี่น้องครับผม รับกับทั้งหน้านะครับ มองมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หางกะลาม แข้งขาลำคิง ควายตัวนี้ได้หมดเลย บรรทัดหลังกะตรงครับผม อันนี้คือว่าเป็นควายอ่างอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับผม
แม่นจ้ะ
ขนาดเราเป็นสาวอยู่นี่นี่เนาะ
สาวจ้ะ
ครับ อายุได้17 เดือนวันนี้ครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ยขนาดเป็นสาวอยู่พี่น้องครับผมลำคิงเราดีดีนะหนานะครับผมให้เบิ้งด้านข้างก่อนพี่น้องจังสิพามาเบิ้งด้านหน้านะครับผมว่าหนึ่งคือได้สัดได้ส่วนแข้งขาลำคิงนะครับผมได้เมดเลยพี่น้องบรรทัดหลังกับเปเล็บเสียบคันพี่น้องซื้อไปคันผู้ใดสีขี้หรือไปนอนเล่นอยู่ข้างหลังเอาสาดไปปูนอนเล่นโทรศัพท์ได้สบายพี่น้องเปบักไงเลยครับผมนี่แหละครับว่าสันหลังปลาบูหูใบตองสาดพี่น้องครับผมมีขวัญทัดดอกพร้อมพี่น้องข้อใหญ่โอ้ยหนาดีขนาดควายแม่นี่สมสัดสมส่วนราคาเปิดไว้37,000
แม่นจ้ะราคากระต่อรองกันได้สุดโตจ้ะ
แม่พี่น้องราคาให้ต่อรองเอามาเบิ่งด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้อันนี้แหละเขากำลังฮิตตัวนี้เขาแบบนี้ครับผมเขาทรงเสียผลตลบพี่น้องครับผมออกงามๆออกกลางๆดีดีหัวโหนกดีเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดให้ไหลมาใหม่พี่น้องครับผมหัวแดงจึงเครื่องอยู่พุ่นน่ะโอ้นี่แหละเขาว่าควายหัวหมอทองพี่น้องครับผมตาสวยตางามแข้งขาลำคิงข้อได้สัดได้ส่วนเอาพี่น้องเบิ่งอ่องข้อแล้วดูพุ่นน่ะอันนี้เป็นควายผูกโบอ่องผูกโบพี่น้องครับผมเป็นควายสามอ่องอ่องผูกโบเด้อพี่น้องเด้องามงามครับผมความงามได้สัดได้ส่วนแข้งขาลำคิงเล็บงามพี่น้องครับผมขาใหญ่ผู้ใดมักขาใหญ่แบบนี้ได้พี่น้องครับแต่ว่ากันไปอยู่น้ำร้านอาหารจะเป็นขาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครับผมควายตัวนี้ขาใหญ่แท้พี่น้องครับผมแข้งขาลำคิงอันนี้คือเสื้อสายเขาดีนั่นแหละพี่น้องครับผมความสูงอนาคตยังที่ไปต่อได้อีกไกลเลยล่ะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าหนึ่งคือเกิดจากพอ
พ่อเบิ่มพันล้าน
เบิ่มพันล้านแล้วก็แม่เขาสูงหลายปานใดครับนี่
แม่ แม่เพิ่นมีสูงอยู่ที่145จ้ะ
ครับผมโอ้ราคาน้องบีมเปิดไว้คือ 37,000 วันนี้ครับ
แม่นจ้ะแล้วอันนี้ก็ค่ารวมส่งให้จ้ะ
ราคารวมส่งติครับเนี่ย
แม่นจ้ะแต่ภาคเหนือภาคใต้ก็จะมีบวกเพิ่มจ้ะ
โอ้พี่น้องครับผมใจดีคือบักฝ่ายใจให้คือบักตาลเว้าถือคอกินบ่ที่ให้ฟ้าวโทรมาเด้อพี่น้องเด้อราคานี่เราพร้อมส่งพุ่นเด้อพี่น้องบ่ธรรมดาเด้นี่โอ้ก็ฝากพี่น้องไว้มาเจอนายห้อย เป็นนางห้อยพี่น้องบัดนี้ครับผมนางห้อยใหญ่ใจสปอร์ตพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดซื้อไปรับรองว่าบ่ผิดหวังกันอยู่ไกลอยู่ไกลเราส่งฟรีคันอยู่ไกลแน่ก็จังคุยกันอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมราคาตัวนี้เปิดไว้คือ 37,000 เนาะครับ
จ้ะ
ครับผมเอาโอเคฝากไว้ให้ต่อรองพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องป๊าดมื้อนี้คัดมาตามที่พ่อเลี้ยงภูเม็งว่าล่ะพี่น้องเฮาครับผมผู้ใดเบิ่งก็ถือว่ามื้อนี้ซ้ำเบิ่งสนามประกวดควายงามละมื้อนี้ <laughs> ว่าบัดที่นี่ตัวนี้สูงหลายปานใดน้องเบมเนี่ย
ตัวนี้เพิ่นสูงอยู่ที่136บวกลบจ้ะ
สูง136เราเป็นลูกผู้ใดเสื้อสายมาตรทางไหนนี่
ตัวนี้เป็นสายของสายเพชรอุดรจ้ะ
สายเพชรอุดรโอ้ยหนังหนาสายใหญ่คือท้องใหญ่ๆแล้วมีท้องติครับเนี่ย
แม่นจ้ะตัวนี้เป็นสาวทองแรกจ้ะทองกับพอท้องสุกได้5 เดือนแล้วจ้ะ
โอ้ท้องได้5 เดือน อ๋อเป็นท้องสาวท้องแรกติครับนี่
แม่นจ้ะเป็นสาวทองแรกจ้ะ
เราได้จักปีเราได้อายุนี่
อายุน่าจะ2 ปีหน่อยๆเนี่ยจ้ะ
โอ้พี่น้องครับผมแสดงว่าเล่าผัวตะหน่อยนิดนี่เนาะ
แม่นจ้ะเอาเพิ่นเซิงแต่หน่อย
ครับผม ครับได้5 เดือนพี่น้องเพราะว่าเบิ่งอายุเราเพราะว่าพอเลี้ยงผู้เม่งเบิ่งเราควายน่าจะบ่ถึง2บ่ถึง3 ปี
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
ประมาณ2 ปีกว่าๆพี่น้องควายตัวนี้โอ้แข้งขาลำคิงได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมควายแม่นี่เบิ่งอัตลักษณ์นี่มองมันชัดเจนที่สุดนี่พี่น้องครับผมเบิ่งแม่งกำบี้ขี่ใส่ตาแล้วผลว่ามันจับตาซื่อๆขี่ไข่ขางขี่ใส่ขาวจากภาคอยู่โอ้ยพี่น้องครับผมเด่นเรื่องอัตลักษณ์ควายตัวนี้เขางามเนาะเขาก็ใส่ได้อยู่เขาเปิดดีอยู่ที่พี่น้องครับผม บัดที่นี่ราคาเปิดไว้หลายปานใดก่อน
ราคาเปิดไว้37,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
37,000ซื้อไปสิได้ตัวหนึ่งในท้องเป็นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
แม่นจ้ะ จ้ะ
ครับผมโอ้พี่น้องครับผมใจดีแท้พี่น้องครับผมซื้อหนึ่งแล้วแถมอยู่ในท้องพร้อมเด้อพี่น้องเด้อครับผมกับพอท้องสุกไว้สั้นราคาเปิดไว้คือ 37,000 อัตลักษณ์พี่น้องเบิ้งเด้อขาวจากภาคอยู่ครับผมเบิ้งแม่งกระบี่จับตานะครับผม
แม่นจ้ะ
เบิดที่นี่มาเบิ้งอ่องข้อนะครับผมได้หมดเลยพี่น้องครับผมควายตัวนี้เรื่องอัตลักษณ์ถือว่าชัดเจนนะครับผมตาจอมไข่เล่าปากคอข้อปากแข็งอันนี้ก็ได้พี่น้องครับผมเราสิตื่นทีมงานจากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบิ้งทาเรายืนทานี่เด้อพี่น้องเด้อโอ้มันขึ้นอยู่กับทาอีหลีพี่น้องครับผมบางเทื่อเรายืนบ่เป็นตาเบิ้งแต่ว่าทาจังสี่โอ้ยเฉิดคักงามคักพี่น้องหนังหนาสาใหญ่เลยควายตัวนี้ครับผมโอ้ผู้ใดได้ไปกับบ่ธรรมดาขาแม่งมาคือใหญ่คักใหญ่แน่แท้พี่น้องครับผมขาใหญ่เอิกบักเผาใหญ่ย่านควายตัวนี้สามารถสูงไปได้อีกบักคักเลย
แม่นจ้ะ
เนาะครับผมขันลักษณะแบบนี้พี่น้องครับตามประสบการณ์ที่เบิ่งมานะครับผมที่เห็นมาครับผมควายตัวนี้จุดเด่นๆคือเรื่องอัตลักษณ์นะครับผมเรื่องกับเรื่องเนื้อหนังนะครับผมหนังหนาซาใหญ่อันนี้ได้หนาเขางามพี่น้องครับผมตาจอมไข่ได้นะครับแม่กระบี่ขี่ใช้ตาเล่านี่คือถือว่าคักนะครับผมเป็นควายสามอ่องป้องขาดำกำไรขาดขาอันนี้ก็ถือว่ามีแล้วรับรองว่าพี่น้องเบิ่งแล้วคล้ายๆกันหมดทุกตัวเลยพี่น้องเบิ่งตัวหนึ่งแล้วไปหมดเลยตอนเนี้ยครับผมเอามาเบิ่งลำคิงแล้วบาดนี้มาเบิ่งด้านท้ายจักหน่อยนะครับผมว่าท้ายเป็นจังไดพี่น้องท้ายก็ใหญ่เงาหางนี่พี่น้องครับผมใหญ่บ่ใหญ่ซ้ำตัวจับเส้นเซอร์ความสูงของพ่อเลี้ยงภูเม็งเลยเทียบใส่กันเลยใหญ่แห้งครับผมปลายหางกะลามเด้อพี่น้องเด้อรับประกันเรื่องหางดวงหางดอกนี่เนาะ
แม่นจ้ะรับประกันจ้ะรับประกันตำหนิรับประกันทองจ้ะ
รับประกันตำหนิรับประกันท้องพี่น้องครับผมซื้อไปในราคา 37,000 ครับผมขันเป็นควายปลอมให้เอามาขึ้นรถขึ้นฮอดคอกรถพี่น้องครับผมเป็นควายแท้แน่นอน
แม่นจ้ะ จ้ะ ควายแท้แน่นอนจ้ะ
ลงไปฮอดกินยาได้เลยโอ้ครับผมกับฝากพี่น้องไว้ครับผมราคานี่โดนๆจังไม่เถื่อกับควายงามๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ขอขอบคุณน้องบีมที่เอาควายงามๆมาให้พี่ให้น้องเฮาเลยครับผมราคาสามารถจับต้องได้เอ้า
จ้ะ
ครับผมเอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งป๊าดพี่น้องครับผมรายการนี้มันคือคักคือแน่แต่คือจังเอาสร้างมาขายให้กันนี่แหละพี่น้องครับผมโอ้ยเนาะครับผมใหญ่คักอีหลีควายตัวนี้เป็นควายตัวผู้หรือตัวเมียน้องบีมเนี่ย
ตัวเมียจ้ะ
เป็นควายตัวแม่ติเนี่ยโอ้ยผู้ปากเป็นควายแม่พี่น้องครับผมนึกว่าเป็นควายตัวเมียตั้งแต่เป็นควายแม่ตัวนี้
แม่นจ้ะ
<laughs> ครับผมสูงหลายปานใดก่อนครับนี่
แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ที่144บวกลบจ้ะ
สูง144บวกลบป๊าดเราเป็นควายสายใดมาใหญ่แห้งแท้ครับ
ตัวนี้เป็นควายสายปานสุรินทร์จ้ะ
สายป่านสุรินทร์อ๋อเป็นควายสายป่านสุรินทร์สถานะท้องหรือบ่ท้องบัดนี้
แม่นจ้ะ สถานะตอนนี้ผสมกับเจ้าไม้ผ่านหนึ่งรอบจ้ะ
อ๋อผสมพันธุ์หนึ่งรอบราคาเข้าว่าไปหลายปานใดครับนี่
ราคาเปิดไว้59,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
59,000
แม่นจ้ะ
โอ้ตัวใหญ่แห้งพี่น้องครับผมราคา59,000พี่น้องครับผมเอาให้พี่น้องเบิ่งความยาวคักๆครับผมเป็นควายสายป่านสุรินทร์กับความสูง 144ลับอ๋อ143จังมาเถียงกันครับผมเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งเอาเซ็นเซอร์มาจับมายิงได้143.9พี่น้องครับผมก็ถือว่า144แล้วเอารับประกันไว้ให้ที่เหลือก็เป็นกำไรของพี่น้องแล้วกันครับผม
แม่นจ้ะ
นายกอกเป็ดดีความยาวได้พี่น้องพี่น้องคิดเบิ่งว่าปลาคอเขาเจ้ามาเทียบกันเนี่ยคำว่าเล่าปลาคอเนี่ยมันแม่นแท้เลยยาวคักอีหลีควายตัวนี้ เป็นควายสายป่านสุรินทร์ คันว่าควายสายป่านสุรินทร์ส่วนมากอัตลักษณ์สิบ่ค่อยชัดเจนเนาะออกสีออกล่างๆ
จ้ะ
แต่ว่าตัวนี้มีเด่นแต่อยู่ตาน้อยเดียวอ่องคอก็ถือว่าบ่ชัดเจนครับผม
แม่นจ้ะ
ตามเชื้อสายเขานะครับผม หัวโหนกดีเนาะ
จ้ะ
ครับผม ราคาเปิดไว้คือ 59,000
แม่นจ้ะ ราคานี่ก็ต่อรองกันได้เบิดมื้อคือเก่า
อ๋อ มันคือส่งถืกกว่าหมู่แท้ <laughs> ปกติราคาปกติตามที่พ่อเลี้ยงภูเม็งไปเห็นจะว่าจังซั่นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นพ่อเลี้ยงภูเม็งปากเป็นดอก อันไปเห็นคันสูง 140 กว่าจังซี่ เขาเจ้าก็เปิดทีละ 60,000 70,000 นะครับผม อันมีมื้อนี้น้องบีมเปิดไว้ในราคา
59,000
59,000 โอ้ย ขอบคุณมากๆ เลยพี่น้องครับผม เฮาได้ของดีแล้วพี่น้องครับผม ฟ้าวมาญาดเอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ครับผม เอาเป็นว่าโทรก่อนได้ก่อนพี่น้องครับผม กับลูกอยู่ในท้องตอนนี้ให้ไปลุ้นเนาะว่าสิเป็น
แม่นจ้ะไปลุ้นเอาจ้ะ
ครับผม เพราะว่าหนึ่งคือเพิ่งผ่านรอบนะครับผม ความสูงได้ แข้งขาลำคิง ขาใหญ่นะครับ เล็บเถิบเล็บหยังดีพี่น้องครับผม โอ้ ได้สัดได้ส่วน เอามาเบิ่งด้านท้ายเบิ่งกันนะครับผม ว่าควายงามๆ จังซี่มาเบิ่งด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจังได หางลามบ่นะครับผม เบิ่งท่ายืนพี่น้อง อุ้ย แข้งขาเล็บน้อยก็จิกดีดี เล็บกลมอุ้มลุ่มปานเล็บกะลาเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้เลย ในราคาที่ว่าสามารถจับต้องเป็นเจ้าของได้เลย
ตัวนี้ก็ยังนิ่งๆ อยู่จ้ะ
ครับ
แล้วหนึ่งรอบ อาการก็นิ่งอยู่ ยังบ่มีอาการเป็นสัดจ้ะ
อ๋อ คำว่านิ่งๆ นึกว่าเห็นควายบ่ปากบ่ติง อ๋อ คำว่านิ่งๆ <laughs> คำว่านิ่งๆ พี่น้องครับผม ก็คือหมายถึงว่าตอนนี้คือผสมผ่านรอบแล้ว แต่ว่ามันก็ยังบ่มีอาการ
แม่นจ้ะยังบ่มีอาการ
เนาะครับเนาะ โอกาสที่จะติดก็คือว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม
แม่น
ก็ฝากพี่น้องไว้ในราคาที่สามารถจับต้องได้กับควายใหญ่ๆ ครับ เบิ่งทีแรกนึกว่าควายโตดพี่น้อง นึกว่าควายผู้ใหญ่เลยล่ะครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ ราคานี่หาไสบ่ได้นะครับผม ตอนนี้มีอยู่ในมือน้องบีมพี่น้อง ฟ้าวโทรมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรอง ต่อหน่อยได้หน่อย ต่อหลายได้หลายแหละเนาะครับผม
จ้ะ
เอาครับ นะครับผม มื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณน้องบีมที่หาควายงามๆ นะครับ มาให้พี่ให้น้องเฮา แล้วก็ราคาถูกๆ พร้อม เราส่งฟรีพร้อมเด้อพี่น้องครับผม ทั่วภาคอีสาน แต่ว่าคันทางอื่นก็ไกลแน่ก็จั่งคุยกันอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ ขอบคุณมากๆ เลยพี่น้องครับผม ที่เอาของถูกมาฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับผม น้องบีมมีหยังสิฝากกับพี่น้องเฮาบ่ครับผม
จ้ะ ก็ฝากติดตามคอกน้องบีม แล้วก็ช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งจ้ะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
เบอร์โทรก็ 082 679 1523 จ้ะ
ครับ ครับ
เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันได้คือเก่าจ้ะ
ครับผม
ทางเฟซบุ๊กเป็นเพจคอกน้องบีมเลยจ้ะ
ครับ เอาครับผม มื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณน้องบีมนะครับ ที่ให้มาแบ่งปันควายงามให้พี่ให้น้องที่ราคาสามารถจับต้องได้ พี่น้องถือว่าได้ของถูกแล้วล่ะมื้อนี้ครับผม ควายงามแต่ละโตถือว่า โอ้ เด็ดๆ พ่อเลี้ยงภูเม็งมาเห็นทีแรกนึกว่าเป็นสนามประกวดควายมื้อนี้ครับผม เอาสำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณน้องบีมครับ
ขอบคุณจ้า
ผมก็ฝากพี่น้องเด้อครับผม ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่นี่มื้อนี้ครับผม ณ เวลานี้นะครับผม พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอฝากคอกน้องบีม เพราะว่าควายเรามื้อนี้ถือว่าเอามาให้พี่ให้น้องเฮามีแต่โตที่ว่าที่เด็ดเลยนะครับ เรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ว่าให้โทรมาต่อรองกันเอา
แม่นจ้ะ
ก็ถือว่าราคาน่าลองพี่น้อง น่าจับต้องได้อยู่ มาลองซิมส้มบักนาวสีหวานเบอร์ ต้นต่างต้นมันสิส้มต่างกันพี่น้องครับผม แล้วก็ฝากไปยังพี่น้อง FC ผู้ใดมีงัวมีควายอยากซื้ออยากขาย บ่อยากเอาไปตลาดนัด ให้เสียเวลา ถืกเขากดราคา นายหงนายฮ้อยกดราคา พี่น้องโทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเลี้ยงภูเม็งสิไปเปิดราคาหน้าคอกให้ เบอร์พ่อเลี้ยงเบอร์ 0872299337 บ่ได้หลับแต่ยามนอนหลับพี่น้องครับผม เปิดตลอด 28 ชั่วโมงครับผม แล้วก็ฝากพี่น้องไว้ ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ที่สำคัญคือฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณ